เอาละครับผมนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรหรือว่าบัตรกันหน้าต่างๆฝากกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้ครบ สามหมื่น subscribe ผมมีแจกรางวัลอีกแน่นอนนะครับแล้วไปเจอคลิปกันต่อได้เลย
เว็บไซต์ iPlay บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกมและ ไอ ดี เกม บริการเติมเงินมือถือทุกค่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ นึกถึงเกม นึกถึง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเพลย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เท่านั้น
โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักเล่นเกมกันเลยนะ Free Fire ทุกท่านเลยคลิปนี้นะครับอยู่กับรายการ GODGAMERZ นะครับในส่วนในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกส่วนไอเทมโค้ดมาใหม่ล่าสุดในเกมกันเลยนะ Free Fire เลยสำหรับใครที่ต้องการอยากได้เพชรอยากได้บัตรกันเลยนะต่างๆก็ฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามีแจกเพชรต่างๆแน่นอนนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาดูกิจกรรมมาใหม่อัปเดตค่าล่าสุดนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับในกิจกรรมเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับก็กิจกรรมเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเออเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกเป็นเซต Midnight หรือเปล่านะครับก็น่าจะใช่นะครับน่าจะประมาณนั้นนะคนดูเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนแต่ที่รู้กิจกรรมนี้คืออัปเดตเข้าเกมแล้วนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะคนดูก็ เออเดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมเจ้านี้นะครับอยู่ในกิจกรรมเลยนะครับกิจกรรมก็เป็นคืนหลอกวิญญาณหลอนนะครับอันนี้เปอร์เซ็นต์การันตีในเซตอะไรนะผู้หญิงคือเป็นเซต Midnight นะครับไหนว่าอันนี้อันนี้หรือเปล่า นี่นะครับนี่ล่าเซต Midnight แต่เนี้ยเป็น Midnight ชายนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นประมาณไหนนะครับแต่กิจกรรมเจ้าตัวนี้นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่กิจกรรมเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเซตสลับเซตชายกางเกงก็จะที่หน่อยแล้วก็ จี เอ็ม อัตโตบอกว่าเป็นแบบหนวดเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างตาประมาณนี้ก็ถือว่าเท่เลยแล้วก็ออกมาออกแบบ คือเพิ่งมาเลยนะครับแต่อันนี้นะทุกคนเป็นประมาณนี้นะครับจากกิจกรรม เออเปอร์เซ็นต์ยิ่งมากไอเทมยิ่งการันตีนะครับกิจกรรมมาตั้งแต่เอ่อสองกุมภาอะไรเนี่ยเกมเขียนผิดหรือเปล่าก็แน่ใจว่าวันนี้ที่ยี่สิบเก้านะครับกิจกรรมเพิ่งเข้าได้สดๆร้อนๆตอน สิบห้านาฬิกาเลยนะครับโอเครีบไปจัดกันนะครับกิจกรรมนี้ประมาณนี้เลยนะคนดูก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสรับรางวัลใหญ่นะครับก็ประมาณนี้ผมไม่แน่ใจถ้ากดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรคือมีสิทธิ์ลุ้นรับของพวกนั้นแต่ผมไม่อยากสุ่มเพราะว่าคือยังไงอ่ะคนดูก็คือมัน ไม่การันตีว่าเราจะได้ของหรือเปล่าเพราะว่าของเซตพวกนี้คือผมมีแทบหมดแล้วนะครับเออเหลือแค่เซตเนี้ยนะครับไม่มีนะครับเซตเป็นใน Ascension เนี่ยก็คือผมไม่มีนะครับกิจกรรมไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็ต้องขออภัยคนดูด้วยคลิปนี้ผมไม่ได้สุ่มจริงๆเพราะว่าถ้าผมไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่ ใช้เพชรเปลืองนะครับ ก็ถ้าเออคนดูมีงบหรือว่าอะไรมีงบก็สามารถมาสุ่มได้ ส่วนตัวผมก็ไม่อยากได้อยู่แล้วสำหรับเซตนี้นะครับ ก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ มีสำหรับห้าเซตนะคูณไปเลยนะครับ ก็จะอยู่ราวๆกิจกรรมนี้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เพชรนะครับ คือโคตรแพงเลยนะคนดูก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลดอะไรเนี่ย อ๋อ บวกห้า บวกห้า ทีละห้านะครับ ก็สามารถลุ้นรับได้นะครับ เดี๋ยวผมขอกดไป สิบเก้า เพชรละกันนะครับ ในการสุ่มนะครับ กดเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ นี่ สิบเก้า เพชรนะครับ ผมกดยืนยัน เป้ง เฮ้ย กองส่วนสกินปืนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ก็คือมันมีสิทธิ์ลุ้นรับต่างๆอีกมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนรางวัลทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีเซตรางวัลยงรางวัลใหญ่ต่างๆนานานะครับ มหาแลเลยจริงๆนะครับ กิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมมีอะไรแนะนำนะ คนดูก็ฝากกดติดตามช่องสำรองผมด้วยนะครับ กิจกรรมช่องสำรองผมก็ จะรีวิวกิจกรรมหรือว่าแจกโค้ดแจกเพชรต่างๆนะครับ แล้วก็สอนวิธีการ เอ่อ อะไรประมาณนี้ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูสลับเอ่อช่องรองของผมนะครับ รอสักครู่นะคนดู โอเคเป็นเอ่อสลับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ช่องสำรองผม นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้เลย ก็ฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อย่างแรกคือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าช่องสำรองครบ หนึ่งพัน ซับผมจะมาแจกโค้ดแจกเพชรแจกแน่ Free Fire ล่าสุดนะครับ แล้วก็มีบัตรเกณฑ์หน้าต่างๆผมจะแจกให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเพราะว่ามีแจกเพชรหนักกว่าช่องหลักแน่นอนนะครับ ช่องนี้เลยนัดคิวเอฟลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ โอเค ถัดไปเข้าสู่เกมกันต่อเลยนะครับ อ่าเข้าสู่เกมมาแล้วณตอนนี้เป็นคืนหลอกวิญญาณหลอนนะครับ กิจกรรมเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ รูปร่างหน้าตาออกแบบประมาณนี้เลย ก็ขอรางวัลเดี๋ยวเรามาอ่านกฎกันหน่อย ได้เวลากิจกรรมมาวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสี่นะครับ แต่ จี เอ็ม เขียนผิดพลาดไปนะครับ เป็นสองกุมภาแต่จริงๆ คือมาที่ ยี่สิบเก้า เนาะ โอเค ถัดไปในคลิปนี้นะครับ มาเออกิจกรรมเปิดกล่องเพื่อรับรางวัล ก็สามารถใช้ไดมอนด์เพื่อกดของรางวัลรางวัลได้นะครับ ของรางวัลก็จะมี สิบเก้า เพชรไปเรื่อยๆ ก็มีของจำนวนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือได้แน่ๆคือ ห้า เซตเนี่ย กดปุ๊บได้ปั๊บนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คือ สามพันแปดร้อย กว่าเพชรนะครับ คนดูก็ไปสามารถสุ่มกันได้นะครับ แล้วก็เออสามารถเออรางวัลใหญ่แล้วทั้งหมดจะไม่สามารถเปิดเพิ่มได้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน เอาใครเชิญมาเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ นี่รางวัลก็สามารถลุ้นรับได้ต่างๆประมาณนี้นะทุกคน นะครับ ประมาณนี้นะทุกคน โอเค แล้วก็คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมผมไม่สุ่ม ผมมาบอกคลิปนี้ให้นะครับ สอนวิธีการเล่นกิจกรรม กิจกรรมเจ้านี้หมดเพชรเพียงแค่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เพชร คือได้ทั้งหมด ห้า เซต ห้า ชุดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน